ในอดีตเราจะไม่สามารถประเมินมูลค่าความรัก
อืม
หรือความเชื่อหรือแม้กระทั่ง ความชอบของเราได้เลย แต่ถ้าเกิดมี NFT มันเป็นการ tokenize หรือทำให้ความรักความชื่นชอบตีเป็นมูลค่าได้ด้วยครั้งแรกในโลกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัตตี้และรายการ Crypto Insight นะคะ รายการที่เราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับเหล่าคนดัง เจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันค่ะ และแน่นอนค่ะช่วงนี้ค่ะที่ NFT มาแรงจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Bored Ape Yacht Club นะคะ ที่จะเป็นรูปลิงค่ะ หรือว่าแม้แต่ในไทยเองค่ะ เราก็มีทั้ง Punk Club ด้วย แต่ถ้าเกิดเราพูดถึง NFT ในเมืองไทยนะคะ ไม่พูดถึงตัว MetaWarden ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตัว MetaWarden เองก็เป็นอีกหนึ่ง NFT นะคะ ที่มีความโดดเด่นทางด้าน Community มากๆเลยค่ะ วันนี้ค่ะนัตตี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับตัว NFT ให้มากขึ้นค่ะ ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันยังสามารถทำอะไรได้อีก วันนี้ค่ะนัตตี้อยู่กับคุณปนัสยา เลิศทนงศักดิ์ค่ะ Community Manager จาก MetaWarden ค่ะ สวัสดีค่ะคุณไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัตตี้
นัตตี้ขออนุญาตเรียกคุณปนัสยาว่าคุณไมค์เลยนะคะ
อือฮึ ได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะคุณไมค์จริงๆช่วงนี้อะค่ะนัตตี้มั่นใจว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเคลียร์หรือว่ามีความสงสัยเกี่ยวกับตัว
อืม อืม
NFT อยู่ว่าจริงๆแล้วน่ะนอกจากรูปภาพที่เราเห็นว่ามันเป็นรูป JPEG นะคะตัวจริงๆแล้ว NFT เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเลยอยากให้คุณไมค์นะคะช่วยมาแชร์ให้นักลงทุนและท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วตัว
อือฮึ
NFT นะคะมันคืออะไรแล้วมันยังสามารถต่อยอดเป็นอะไรได้มากกว่านั้นอีกไหมคะ
อืมได้เลยค่ะจริงๆถ้าเกิดไม้พูดถึง NFT เนี่ยขนาดไม้ทำงานด้านนี้เลยนะคะคุณนัตตี้บอกแม่แม่ก็ยังแบบซื้อไว้ทำไมอ่ะรูปภาพหนึ่งรูปก็วาดเองก็ได้ไหมคลิกขวาแล้ว save เอา
อืม
จะซื้อไปทำไมตั้งแบบราคาเป็นล้านหรือว่าอย่างตัว MetaWarden ตัวที่ศูนย์อย่างเงี้ยขายได้เกือบสองล้านบาท
อืม
หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจเนาะว่าทำไมอ่ะทำไมต้องแบบแค่ภาพ JPEG รูปเดียวทำไมถึงแพงได้ขนาดนั้นก่อนอื่นเลยค่ะมาอยากอธิบายเบื้องต้นก่อนนะว่า NFT คืออะไรตัว NFT เนี่ยค่ะมันย่อมาจาก Non Fungible Token ค่ะซึ่งมันเป็น asset ในประเภทหนึ่งค่ะที่จะไม่สามารถแยกย่อยได้ตรงกับความหมายของมันเลยค่ะ Non Fungible ไม่สามารถแยกย่อยได้เหมือนกับแบงค์หนึ่งร้อยบาทสามารถแยกออกเป็นแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบแต่อันเนี้ยจะมีหนึ่งชิ้นในโลกเท่านั้นพร้อมกับเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ใช้ระบุตัวตนได้ด้วยค่ะว่าใครคือเจ้าของเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคุณค่ามากๆเพราะว่าเหมือนรูปโมนาลิซาอย่างเงี้ยค่ะที่มีหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็จะไม่มีใครสามารถทำซ้ำได้ถึงจะทำซ้ำแต่ก็ไม่ใช่ของจริงเราสามารถมองได้หลายแง่มุมมากเลยค่ะคุณนัตตี้เป็นในมุมของของสะสมอย่างงานศิลปะก็ได้หรือว่านักลงทุนปัจจุบันน่ะก็จะมีการที่นักลงทุนมาซื้อ
อืม อืม อืม
NFT เพื่อขายราคาที่สูงขึ้นหรือแม้กระทั่งใช้หา
อืม
connection ต่างๆก็ได้เหมือนกันค่ะ จริงๆ ถ้าพูดถึง NFT อ่ะทุกอย่างในห้องนี้ดอกไม้ดอกนี้โต๊ะอันนี้หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้าเพลงหรือว่าพื้นอย่างเงี้ยค่ะเป็น
อืม
NFT ได้หมดเลยคุณนัตตี้
อืม
ที่ดินก็ได้เราสามารถเอาทุกอย่างในโลกนี้มาทำเป็น NFT ให้ใครเป็นเจ้าของก็ได้แล้วก็ระบุตัวตนมีความ ownership บนเทคโนโลยีบล็อกเชนค่ะซึ่ง NFT เนี่ยเหมือน เราเป็นการที่ทำลายแล้วก็ ปฏิวัติค่านิยมเดิมๆในอดีตเราจะไม่สามารถประเมินมูลค่าความรัก
อืม
หรือความเชื่อหรือแม้กระทั่ง
อืม
ความชอบของเราได้เลยอย่างเช่นไม้ชอบดาราเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม้ก็อาจจะได้ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วจบแต่ถ้าเกิดมี NFT ของศิลปินนั้นๆหรือว่าของค่ายเพลงนั้นๆ
อืม
อาจจะทำให้ไม้ได้ใกล้ชิดมากขึ้นอีกทั้งมันเป็นการ tokenize หรือทำให้ความรักความชื่นชอบตีเป็นมูลค่าได้ด้วยครั้งแรกในโลกเลยค่ะมีของศิลปินท่านหนึ่งชื่อว่าแกรี่วีค่ะ
อืม
เขาใช้ NFT เนี่ยเป็นเหมือนบัตรสมาชิก Member Card ทุกครั้งที่มีการซื้อ NFT ของเขาสามารถใช้เป็นบัตรในการเข้างาน conference ของเขาได้สามารถไปเจอเซเลบริตี้คนดังๆแล้วก็ได้สิทธิพิเศษอย่างแบบส่วนลดต่างๆเนี่ยได้ด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสต่างประเทศเนาะส่วนของ MetaWarden เองเนี่ยการที่ซื้อ MetaWarden ก็จะได้ทั้งแบบ privilege ต่างๆส่วนลดหรือแม้กระทั่งได้
อืม
AirDrop หรือว่าสิทธิในการเจอคนดังระดับประเทศด้วยค่ะ ถ้าในเคสต่างประเทศเนี่ยมันจะมี NFT ตัวหนึ่งที่ใช้เป็นเสมือน บัตร Member Card
อืม
เมื่อกี้เราได้ยินของ Gary Vee ไปแล้วเนาะแต่อันเนี้ยเป็นการระดมทุนด้วยใครที่ซื้อ NFT ตัวนี้สามารถเป็นเจ้าของและเล่นสนามกอล์ฟนั้นได้ฟรี
อืม อืม
เหมือนเจ้าของสนามกอล์ฟอะค่ะก็จะได้การระดมทุนได้เงิน fund เนาะ
อืม
คนที่ซื้อไปสามารถเล่นกอล์ฟหรือไปเจอเพื่อนฝูงคนที่ชอบไลฟ์สไตล์เดียวกันได้หรือแม้กระทั่ง ร้านเล็กๆนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงแบบธุรกิจขนาดใหญ่นิดนึงเนาะสนามกอล์ฟแต่ถ้าเกิดมองมาที่ร้านเล็กๆอย่างร้านกาแฟอย่างเงี้ย
อืม
เราก็สามารถใช้ NFT ในการทำเป็นบัตรสมาชิกล่าสุดอย่างร้านสบตาก็มีการขาย NFT แล้วก็ ส่งผงกาแฟไปให้ก็คือขายผลิตภัณฑ์ในรูป NFT แทนที่ค่ะ ไม้สามารถแบ่งแยกย่อยสิ่งที่ทำให้ NFT มีมูลค่าได้สามปัจจัยค่ะอันแรกเลยนะ collectible รูปภาพนั้นน่าสะสมไหมอย่างที่คุณนัตตี้บอกค่ะมันจะมีเป็นภาพ สอง ดี สาม ดี พิกเซล อย่างเงี้ยถ้าภาพนั้นๆถูกใจคนที่ซื้อหรือคนที่เข้ามาลงทุนมันจะเป็นเหมือนการสะท้อนตัวตนของผู้ซื้อได้ด้วย
อืม
อย่างบางคนอย่างเงี้ยชอบ Bored Ape ก็คือชอบความเท่ของน้องลิงหรือว่า Doodle ก็คือชอบความน่ารักของการ์ตูนสไตล์ Doodle หรือว่า MetaWarden เองก็ตามค่ะชอบแบบตาไฟชอบ community อันนี้เป็นปัจจัยแรกก็คือ
อืม
collectible ศิลปะนั้นน่าสะสมแล้วเข้ากับผู้ซื้อหรือผู้ลงทุนได้ไหมส่วนข้อที่สองค่ะก็คือ
อืม
community
อืม
community เนี้ยจะเป็น การกำหนดทิศทางของ NFT นั้นๆเลยค่ะ เพราะว่าในระบบตัว NFT เนี่ย Community จะเป็นการผลักดัน และเราจะเชื่อมั่นในเว็บ สาม Decentralized มากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด NFT ที่มีฐานและโครงสร้างแบบ bottom up ขึ้นไปเนี่ย
อืม
จะทำให้ NFT นั้นแข็งแกร่งมากกว่า ถ้าเกิดนักลงทุนคนไหนที่อยากลงทุนใน NFT นะคะ มาแนะนำให้ลองดู Community ก่อน เข้าไปศึกษา
อืม
Twitter Discord มี Community ที่แข็งแกร่ง พร้อมที่จะช่วยเหลือ sharing ซึ่งกันและกันไหมค่ะ อันนี้คือปัจจัยที่สอง
อืม
ส่วนปัจจัยที่สามเลยค่ะ ก็คือ Utility NFT นั้นๆทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นยังไงบ้าง
อืม
ถ้าเกิดยกตัวอย่างง่ายๆเลย MetaWarden พอผู้ซื้อ MetaWarden เนี่ย เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นในบางมุม ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดร้านต่างๆ ฟิตเนส โรงหนัง กาแฟ หรือว่าโรงแรมตามทั่วประเทศไทยเลย อันนี้เป็นแบบสิทธิพิเศษเล็กๆ แต่มามีเคสหนึ่งที่อยากแชร์ให้คุณนัตตี้ฟังค่ะ ก็คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเด็กมหาลัยหรือว่าคนทั่วไปอะค่ะ ที่ไม่ได้ถือ MetaWarden แล้วเกิดปัญหาชีวิตหรือว่าเจอธุรกิจล้มละลายหรือว่าครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะไปตั้งกระทู้ถามในพันทิปเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมีคนมาให้คำแนะนำมากหน้าหลายตา
ค่ะ อืม
แต่น้องคนนั้นค่ะ เขาเป็นผู้ถือ MetaWarden
อืม
แล้วเขามีโอกาสได้เจอพี่คิม ได้เจอพี่ต้นฮอ ได้เจอพี่คิว เขาสามารถนำปัญหาของเขาไปแบบปรึกษาพี่ๆอ่ะ ซึ่งพี่ๆทุกคนน่ารักมาก ทุกคนพร้อมใจที่จะช่วยกัน จนทำให้ทุกวันนี้น้องเขาสามารถผ่านวิกฤตชีวิตณตอนนั้นมาได้
อืม อืม
ในอายุแค่แบบ ยี่สิบ ต้นๆนะคะ
อืมค่ะ
อืม
พอฟังคุณไมค์เล่าให้ฟังค่ะเราจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วตัว community เองเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มีบทบาทแล้วก็ส่งผล back up มูลค่ากับตัว NFT นั้นๆด้วย
ใช่ค่ะหมายมองว่าปัจจุบันเนี้ย
อืม
NFT คือแค่จุดเริ่มต้นเลยค่ะ เราอาจจะมองว่าเฮ้ยตอนเนี้ย NFT ก็มีแต่คนพูดถึง แต่มีอีกหลายคนมากๆ ที่ยังไม่ได้เริ่มลองแล้วก็หมายมองว่าตอนนี้รายย่อยกำลังเริ่มค่ะ แต่ในอนาคตจะเป็นในรูปแบบของแบรนด์ Organization หรือว่าบริษัทใหญ่ๆจะเริ่มมา adopt NFT เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในมุมของบัตรสมาชิกหุ้นหรืออะไรก็ตามค่ะ NFT จะมีบทบาทมากขึ้นทั้งรายย่อยรายใหญ่ค่ะ
อืมค่ะพอเราฟังคุณไมค์เล่าแล้วค่ะเราจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วผลงาน NFT ต่างๆนะคะมันไม่ใช่เพียงแค่รูป JPEG ที่เรามา save แล้วก็โชว์ความ priority กันเท่านั้นนะแต่ว่ามันยังเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือทางการตลาดที่ทรงมูลค่ามากๆเลยค่ะก่อนจากกันวันนี้อยากขอให้คุณไมค์ค่ะช่วยฝากถึงนักลงทุนนิดนึงไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่มือเก่ามือใหม่ที่เขาอยากจะมาลงทุนใน
อือฮึ
NFT หา NFT สักตัวหนึ่งจับจองคุณไมค์มีไอเดียแชร์แนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ได้เลยค่ะ สำหรับคนที่สนใจใน NFT นะคะ ก็ อยากให้เริ่มต้นด้วยการลองดูเลยค่ะ แล้วก็ลองศึกษาดู และมายเชื่อว่า NFT เนี่ยจะเป็นเทรนด์ใหม่ที่มาแรงมากๆ และปฏิวัติทุกสิ่งได้ในอนาคต ก็ถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็อย่าลืมติดตาม MetaWarden นะคะ เราก็จะมีทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ มาให้กับผู้ลงทุน มี Ecosystem ที่แข็งแกร่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Swap เอง ตัว Payment ตัว MetaWarden หรือว่า Community ก็น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม InfoQuest ด้วยนะคะ
โอ้ได้เลยต้องขอบคุณคุณไม้มากๆเลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากให้เรา Crypto Insight ไปสัมภาษณ์ใครสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะคะและในวันนี้ค่ะทั้งนัตตี้แล้วก็คุณไมค์ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ